เพลงหัวใจหงายเงิบ คำร้องทำนองโดย มงคลสมหวังครับ เกือบลมหงายทวน เกือบม่วนลงอยู่กับมอง ข่าวเจ้าสิเข้ากินดองได้คู่ครองเป็นคนบ้านไกล จีบน้องมาโดน บ่รู้ตนให้คนบ้านไกล ลืมคำเคยเว้ากันไว้ สัญญาใจใต้ต้น บักทัน ตั้งหลักบ่ทัน ให้นั้นไม่ทันตั้งตัว บ่คิด ว่าเจ้าสิตัวรักกันชั่วเป็นได้แค่ฝัน เสียแรงเฝ้ารอ น้องบ่เห็นความสำคัญ ให้จนคนบ่มีคันคนที่รักกันก็พลัน เปลี่ยนไป หัวใจหงายเงิบ ปันเกิบบ่มีเจ้าของ ทิ้งมัน มันมอง ทอดกองใต้ตรงบันได คนบ่มีค่า วาสนาสู่เขาบ่ได้ รักเริ่มที่เคยเติมใจหมดความหมายหักง่ายถูกฝัง ความหวังหล่นหายสุดท้ายกลายเป็นผู้แพ้ ปวดร้าวผู้สาวบ่แค่เศร้าดวงแดหมดสิ้นหนทาง ไปอยู่กับเขา ให้เจ้าโชคดีเด้อนาง ได้ลูกจริงใจเคียงข้าง ให้คนนักพังสิขอตัดใจ